กลับมาต่อกันนะครับข้อ 7 แล้วนะครับ ข้อ 7 นักเรียนสังเกตว่ามี3ส่วน2แล้วก็2ส่วน3นะครับ เป็นเศษส่วนเนาะดังนั้นหลักการข้อ 2 ของเราคืออะไร ถ้ามีเศษส่วนให้หาครนของตัวส่วน แล้วเอามาคูณตลอด ตัวส่วนคือเลข 3 กับเลข 2 ครนคืออะไรครับ ครนคือเลข 6ครนคือ 6งั้นก็เอา 6 มาคูณตลอด สมการ 6 คูณตรงนี้ได้ไหม 6 พอคูณเสร็จก็ตัด 3 1 3 3 2 6 2 1 2 2 3 6 ดังนั้นครนก็คืออันนี้งั้น2คูณ3ได้ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้2คูณ2เป็น ก็เป็น4เดี๋ยวใช้ปากกาน้ำเงินดีกว่าเป็น4คูณ x ลบ1มากกว่าเท่ากับ3 3เป็น9 9คูณ 2x ลบ3จริงๆก็คือสามารถคูณเข้าไปในวงเล็บเลยก็ได้แต่ครูขอเขียนออกมาก่อนเดี๋ยวเรียน สับสนนะครับทำทีละขั้นตอนเนาะหาครนก็ตัดทอนเสร็จปุ๊บมันก็เหลือตัวเลขแล้วก็เอาไปคูณเลขด้านหน้าวงเล็บอีกรอบหนึ่ง นะครับต่อมาก็จะแจกแจง เข้าไปในวงเล็บนะครับก็จะได้ 4x ลบ4มากกว่าหรือเท่ากับเท่าไหร่9 2 18 x 9 3ได้เท่ากับ27นะครับ27ต่อมาเราก็ขั้นตอนต่อมาคือก็ข้อ 1 คือย้ายตัวแปร x ตัวแปรไปไว้ฝั่งเดียวกันดังนั้นก็ย้ายมาฝั่งนี้ก็คืออะไรครับ 4x ย้าย18มาเป็นลบ 18x มากกว่าหรือเท่ากับฝั่งโน้นมี17แล้วก็ย้าย4ไปบวกย้ายลบ4ไปบวกนะครับ พอปุ๊บก็ได้เท่าไหร่ครับ4บวกกันกับ18ก็จะเป็นเท่าไหร่4ลบกับ18พูดผิดก็จะเป็นลบ 14x ใช่ไหมครับ มากกว่าหรือกับ ลบ27บวก4ก็จะได้เท่าไหร่ ลบ23ใช่ไหมครับ มาต่อมาเราก็จะทำให้เหลือแค่ x ตัวเดียวงั้นเราก็ย้ายเท่าไหร่ครับย้าย ลบ14ไปหารใช่ไหมครับ จำได้ไหมว่าถ้าลบ ย้ายไปหารไปคูณนักเรียนต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามอันนี้จากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับตัด ไม่ได้ตัดตัวเลขได้ไหมไม่มีก็ตอบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ23ส่วน14นักเรียนก็มาเขียนกราฟแสดงคำตอบตรงนี้ นะครับ ปากปึ๊บนะครับแล้วก็ใส่เท่าไหร่ไปใส่23ส่วน14จุดที่อยู่บนนี้ก็คือเป็นจุด ทึบแล้วก็ลากเส้นจำนวนไปฝั่งไหนครับไปฝั่งทางซ้ายมือนะครับผม ก็คือจำนวนที่เป็นไงครับน้อยกว่า23ส่วน14นะครับประมาณนี้มาต่อข้อ8นะครับ ข้อ8นะครับเห็นตัวส่วนไหมเป็นเศษส่วนมีตัวส่วนเนาะ ครนของตัวส่วนคืออะไรครับ5 2ก็คือ10ครนคือ10ก็เอา10มาคูณ อันนี้10มาคูณ10มาคูณ ทั้ง2ข้างของอาสมการแล้วก็ตัดทอน5 1 5 5 2 10 2 1 2 2 5 10ดังนั้นเราก็เอาเนี่ย2คูณเข้าไปในวงเล็บหรือเราเขียนก่อนดีกว่า จะได้2คูณกับ 7x บวก2ไม่เท่ากับ 4x ลบ1ครูเขียนไว้ทาง ซ้ายนี้ดีกว่าแล้วก็นี่ก็แจกแจงเข้าไป อันนี้ก็แจกแจงเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ได้ 14x บวก4ไม่เท่ากับ 20x ลบ5เริ่ม x ซะงั้น 20x ลบ5ประมาณนี้ต่อมาเราก็ย้ายตัวแปรมาไว้ฝั่งเดียวกันก็จะได้ 14x ลบ 20x ไม่เท่ากับลบ5ลบ4ก็ย้ายบวก4ไปลบนะครับก็จะได้เท่าไหร่เอ่ยเนี่ย14ลบ20ได้เท่าไหร่ครับได้ ไม่ใช่8ได้ 6x นะครับลบ 6x ไม่เท่ากับเท่าไหร่ ได้ลบ9นะครับ งั้นเราก็ย้ายข้างมานะครับไม่ต้องหมายไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเหมือนเดิม ก็ย้าย6มาหารนะครับตัด3 2 3 3ก็จะได้3ส่วน2นั่นคือ x คือ3ส่วน2นะครับ เราก็มาเขียนกราฟตรงนี้ เท่ากับ3ส่วน2เอามาเขียนเป็นกราฟแสดงจำนวนให้กูด้วยนะครับ ปึ๊บก็จะได้3ส่วน2จุดที่อยู่บน3 2เป็นจุดโปร่งแล้วก็ลากเส้นจำนวนไปทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะครับทั้งขวาแล้วก็ทั้งซ้าย เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ข้อ8เรียบร้อย ต่อมามาดูข้อ9ข้อ9เนี่ยสังเกตว่าเป็นไงครับเนี่ย เป็นไงครับมันมีอยู่3ก้อนนะ3ก้อนมีโพสก้อนกลางก้อนซ้ายก้อนขวานะครับนักเรียนต้องแยกกรณีนะครับ ก็คือกรณีแรกคือก็จับตัวนี้มาทำก่อน นะครับ สองก็ค่อยจับตัวนี้มาทำทีหลัง ประมาณนี้วิธีคิดไม่ยากนะครับจับทำทีละก้อนเนาะ มาดูก้อนสีแดงก่อนแล้วกัน อย่าพูดเขียนไว้ก่อน มาดูก้อนสีแดงนะครับนี่จะทำก้อนสีแดงของเรานะครับ ยังใช้ปากกาแดงเลยก็แล้วกันนะครับ ก้อนสีแดงก็คือเราก็เขียนเลย1ส่วน3บวก 2x น้อยกว่าเท่ากับ 3x ลบ5เราก็ทำการแก้ปกตินะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เขียนไว้ก่อนก็ได้เขียนไว้ก่อนปึ๊บแยกกรณีเนี่ย ก็จะได้เท่าไหร่ 3x ลบ5น้อยกว่า 4x เอ้ย4บวก x ประมาณนี้เราก็แยกกรณีหานะครับ มาดูอันแรก ทำยังไง เราก็ย้ายตัวแปรมาไว้ฝั่งเดียวกันก็จะได้เท่าไหร่ครับ 2x ลบ 3x น้อยกว่าเท่ากับ ลบ5ลบ1ส่วน3นะครับ 2x ลบ 3x ได้ลบ 1x น้อยกว่าหรือเท่ากับข้อนอกของตัวนี้คืออะไรคือ3ดังนั้นก็จะเท่าไหร่ได้15ลบ1ลบ15ลบ1เราก็จะได้เท่าไหร่ครับ ลบ x น้อยกว่าเท่ากับลบ16ส่วน3ดังนั้น ลบเราก็ตัดลบไปเลยแบบนี้ได้นะครับเพราะเรายังไงก็ย้ายมาหารลบหารลบก็ได้บวกนะครับ ก็จะได้แบบนี้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ อะไร16ส่วน3นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้เราก็ย้ายตัวแปรงั้น 3x เราก็เอาไว้ฝั่งนี้ย้ายอะไรมาครับย้าย4มาลบอ้าวค้างอีกแล้วเอาใหม่ค้างมันค้างอีกแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกนะ กลับมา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  ระวังระวัง 3 2 1 3 2 1ไม่กลับมา กลับมาไหม ไม่กลับมาแล้วเหรอ ไปอยู่ไหนลูกไปอยู่ไหน รอแป๊บนึงลูกนะ มาแล้ว กลับมาแล้วนะครับนะเห็นไหมครูให้เราไปพักนิดนึงดื่มน้ำให้เรียบร้อย นะครับ มาดูต่ออันนี้นะครับ ครูก็ย้าย บวก x มาลบ x แล้วก็ น้อยกว่า ฝั่งนี้มีอะไร 4x อยู่แล้วก็ย้าย 5x เอ้ยย้ายลบ5มาบวกนะครับผม ต่อไปฝั่งนี้ 3x ลบ x เหลือเท่าไหร่ 2x น้อยกว่า ลบ4บวก5ได้1นะครับงั้น x เดียวคืออะไรครับ1ส่วน2ประมาณนี้เครื่องหมายไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่า2มันเป็นจำนวนบวก ต่อมาเอามาเขียนกราฟแสดงจำนวนนะครับ แล้วก็ลากเส้นวนนะครับ ใส่เครื่องหมายเรียบร้อยส่วนเรียบร้อยปุ๊บ เรามาลากดู เรามาพิจารณาก่อนว่า1ส่วน2กับ16ส่วน3อันไหนมากอันไหนน้อย1ส่วน2มันน้อยกว่า เพราะมันแค่ 0.5 ใช่ไหม ก็คือ1ส่วน2ฝั่งนี้ ส่วน16ส่วน3มันเกินไปแล้วอ่ะ มันเกินครึ่งหนึ่งของตัวส่วนไปแล้ว มันก็คือต้องมากอยู่แล้วแหละ16ส่วน3ต้องมากกว่านะครับ มากกว่า1ส่วน2อ่ะ มาพิจารณาอันแรกดูค่ะ กราฟเส้นสีแดงนะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ จุดที่อยู่บน16ส่วน3ก็จะเป็นจุดทึบ เพราะว่ามันเป็นไง รวมเท่ากับด้วย แล้วก็ x เนี่ย มันต้องไง น้อย เอ้ยครูลืม อันเนี้ยนักเรียนต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามด้วย เพราะอะไร เพราะการครูเอาลบย้ายไปหารไงเมื่อกี้ คือแปลว่าย้ายลบเนี่ยไปหาร เนี่ยไปหารเนี่ย ก็เลยตัดทอน ลืมเปลี่ยนเครื่องหมาย นักเรียนต้องเปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะครับ ตรงนี้ขอโทษด้วย ย้อนกลับไปแก้นิดนึงนะครับ งั้น x มากกว่าหรือเท่ากับ16ส่วน3เราก็ลากเส้นมันไปฝั่งไหน ฝั่งทางขวามือเพราะมันมากกว่า16ส่วน3ต่อมาจุดที่อยู่บน1ส่วน2เป็นจุดอะไร จุดโปร่งเพราะไม่มีเท่ากับ ดังนั้นก็คือ x น้อยกว่า1ส่วน2ก็ลากเส้นจำนวนมาฝั่งทางไหนครับ ฝั่งทางซ้ายมือเพราะเป็นจำนวนที่น้อยกว่า1ส่วน2เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ มาดูข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายของเรานะครับ เราก็แยกกรณีเหมือนเดิมเลย กรณีเหมือนเดิม นี่ก็แยกทำ2ส่วนนะครับ ส่วนแรกของเราคืออะไร x บวก4น้อยกว่า 3x ลบ2นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราเขียนเส้นขั้นไปก่อน อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอะไรครับ เป็น 3x ลบ2ก้อนสีเนี่ย 3x 2น้อยกว่าเท่ากับ 2x บวก4ประมาณนี้นะครับ เราก็มาแยกทีละก้อนนะมาดูก้อนนี้ก่อน เราก็เริ่มทำการแก้อสมการนะครับ ก็คือย้ายอะไรครับ ย้าย3มาเนาะ x ฝั่งนี้ก็ย้าย 3x มาเป็นลบ 3x น้อยกว่าของเรามี2ก็ย้าย4ไป ย้าย4ไปลบนะครับ แบบนี้ x ลบ 3x ได้ลบ 2x น้อยกว่า2ลบ2ลบ4ก็เป็นลบ6นะครับ x เราย้ายอะไรไป กำจัดลบ2ย้ายไปหารแบบนี้ ย้ายจำนวนลบไปหารต้องเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามทันที แล้วก็ตัดทอน นะครับ2 1 2 2 3 6นั้น x มากกว่า 3 แบบนี้นะครับผม มาดูฝั่งนี้บ้าง แก้ยังไงเอ่ย ก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือ ย้าย 2 มา ลบย้าย 2x มาลบฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็เหลือ 4 ไว้ ย้าย 2 ไป ลบ 2 ย้ายไป บวกนะครับ 3x ลบ 2x ก็ได้ x นะครับ แล้วก็ น้อยกว่าเท่ากับ 6 นะครับ4บวก2เป็น 6 นะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาเขียนเป็นกราฟแสดงจำนวนนะครับผม ก็ขีดลากไปเลย แล้วก็ใส่หัวลูกศรให้เขาให้เรียบร้อย แล้วก็2ขีด เลขไหนมากเลขไหนน้อย เลข 3 ต้องอยู่ฝั่ง ซ้ายมือ เลข 6 ต้องอยู่ฝั่งขวามือ มากก็คือทางขวา น้อยทางซ้ายนะครับ มาพิจารณา เส้นไหนก่อน เส้น 3 ก่อนดีกว่า x มากกว่า 3 จุดที่กว่า 3 เป็นจุดนะครับ จุดโปร่ง แล้วก็ลากเส้นจำนวนไปทางไหนครับ มากกว่าลากไปทาง ขวามือนะครับผม ต่อมาอีกเส้นหนึ่งใช้สีอื่นดีกว่า ใช้สีเขียว จุดนี้ต้องเป็นจุดอะไรครับ จุดทึบ จุดทึบใช่ไหมครับ แล้วก็ลากเส้นจำนวนฝั่งไหน น้อยกว่า 6 ก็คือต้องเป็น ฝั่งทาง ซ้ายมือ นักเรียนเห็นไหม เส้นที่มันทับซ้อนกันคือตรงไหนเอ่ย เส้นตรง นี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหม เราก็เอามาเขียนเป็นคำตอบตรงนี้คือเส้นที่มันทับซ้อนกันอยู่ ดังนั้น เราก็เอามาเขียนเป็น คำตอบก็คือ จุดโปร่งตรงนี้ จุดทึบตรงนี้ เราก็ลากเส้นจำนวนมา หากัน นี่คือ คำตอบนะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ เรียบร้อยครับ 10 ข้อนักเรียนก็จดตามและทำความเข้าใจสิ่งที่ครูสอนไป เดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอแล้วส่งให้อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลามาดูคลิป แต่ถ้าเรียนอยากฟังครูนักเรียนก็ดูคลิปแล้วก็คิดตามไปทีละขั้นตอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนเลยขอบใจมากๆที่ตั้งใจเรียนวิชาของครูนะครับ ขอให้ได้เกรด 4 ทุกคนเลยครูจะพยายามสังเกตว่าเราตั้งใจเรียนไหมนะครับ จะให้เกรด 4 เลยถ้านักเรียนมีความตั้งใจและทำงานส่งครูครบนะครับ ขอให้นักเรียนโชคดี สวัสดีครับ